ตอนนี้กำลังเป็นวิวาทะกันในโซเชียลนะครับ บางคนก็บอกว่าให้ระเบิดนะครับ แต่จริงๆคือการเปิดช่องของถนนลพบุรีราเมศวรที่กำลังบล็อกทางน้ำอยู่ทำให้หาดใหญ่จมบาดาลทั้งเมืองนะครับ ว่าควรจะมีการเปิดช่องหรือว่าไม่เปิดช่องยังไง ไปฟังที่ดอกเตอร์เอพูดเลยครับตอนนี้มีข้อถกเถียงกันในเรื่องของการทำไงให้น้ำลดเร็วที่สุดนะครับ บ้างก็ว่าควรที่จะระเบิดถนนลพบุรีราเมศวรนะครับ บ้างก็บอกว่าอย่าระเบิดเลยเพราะว่าพื้นที่ท้ายน้ำเนี่ยยังมีอยู่นะครับ ยังไงน้ำมันก็ท่วมอยู่แล้ว ไม่ได้บอกว่าให้ระเบิดถนนนะครับ แต่บอกว่าให้เปิดช่องนะครับ ฉะนั้นเนี่ยปริมาณน้ำมันจะไม่ได้ไหลเชี่ยวถูกไหมครับดร
ใช่ครับเปิดช่องเล็กๆนะครับเพราะน้ำมันจะไปอยู่แล้วเปิดช่องที่สะพานชั่วคราวสามารถกางได้นิดเดียวครับแล้วเวลาจะมาซ่อมคืนไม่กี่วันก็เสร็จใช้คำว่าเปิดช่องเล็กๆหลายช่องหน่อยเอาความจริงมาคุยกันภาพถ่ายดาวเทียมของ ที ออส สองของจิสด้ามองเห็นชัดเจนเลยว่า หาดใหญ่เนี่ยเขาอยู่ทางใต้เทเข้ามาหาดใหญ่ มันต้องวิ่งเข้าไปทางเหนือเพื่อจะลงทะเลสาบสงขลาภาพดาวเทียมเห็นเลยว่าถนน ลพบุรีราเมศขวางครับน้ำมันไม่ลดฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจำพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงมีพระราชกระแสไว้ชัดเจนนะครับว่าที่ไหนที่น้ำขวางเนี่ยควรจะเปิดทางดังนั้นเนี่ยตามหลักทางด้านวิศวกรรมเลยนะครับเอาวิศวกรรมถ้าเกิดไม่เปิดทางน้ำจะลดลงได้ช้ามากและสุดท้ายไม่ว่าอยู่ต้นน้ำกลางน้ำท้ายน้ำน้ำก็ไม่ไปอยู่ดีเดือดร้อนเหมือนกันอยู่ดีแต่การเปิดช่องและกรมทหารช่างเนี่ยที่ที่ราชบุรีเนี่ยพอเลี้ยงเจครับมันมีสะพานปูได้ทันทีเลยรถสามารถสัญจรได้ปกติและน้ำผ่านได้อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าทางผ่านของน้ำเนี่ยซึ่งดูแล้วเนี่ยชุมชนอาศัยอยู่อย่างเบาบางนะครับเบาบางแต่ก็มีชาวบ้านอยู่รัฐก็มีหน้าที่จะต้องอพยพดูแลเยียวยาอย่างเป็นธรรมตรงนี้ผมเชื่อว่าชาวบ้านเข้าใจและจะแก้ปัญหาได้ไม่ฉะนั้นครับพ่อเลี้ยงเจน้ำไม่ลดพ่อเลี้ยงเจเอาฮอไปก็เสี่ยงน้ำไม่ลดพ่อเลี้ยงเจเอาเรือไปก็เสี่ยงล่มเพราะงั้นแล้วหนทางที่จะช่วยคนได้ก็คือน้ำต้องลดรถกระบะรถหกล้อเข้าได้ดังนั้นไม่มีทางอื่นครับก็ต้องเปิดทางที่มันทำคันขวางไว้ส่วนในอนาคตจะมาจัดการยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันผมกำลังจะลงไปดูในพื้นที่เลยครับพ่อเลี้ยงเจครับ
ครับ ฉะนั้นในการที่จะเปิดทางให้น้ำเข้าไปเนี่ย แล้วมันจะต้องไปท่วมนะครับในพื้นที่รอบๆ แล้วก็บ้านเรือนชาวบ้านอีกเนี่ย ตรงนี้รัฐควรจะมีมาตรการไงให้เร็วที่สุดครับ ในการอพยพชาวบ้านทำไงให้เร็วที่สุดครับ
ตามหลักครับมันมันจะพูดง่ายๆว่ามันจะเป็นทางผ่านน้ำมันจะไม่ใช่แช่น้ำแบบอยุธยาอย่าให้ชาวบ้านตกใจมันจะเป็นทางผ่านน้ำให้เร็ว นะครับรัฐรัฐก็รู้แล้วแล้วก็รู้แล้วว่าเจาะตรงไหนน้ำจะไปตรงไหน ดังนั้นในพื้นที่ตรงนี้หนึ่งอพยพก่อน สองเยียวยาเขานะครับดูแลเขาอย่างเป็นธรรมตรงนี้ช่วยได้จริงครับและผมเชื่อว่าชาวบ้านวันนี้เข้าใจว่าถ้าเกิดไม่ทำนะน้ำก็ไม่ลงเหมือนกันแล้วหาดใหญ่วันนี้ตายสนิทจริงๆครับจะมีความสูญเสียมากกว่านี้ครับเลี้ยงเจครับ
เพราะว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีฝนมาอีกใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้ถูกไหมครับถึงแม้ว่าพายุจะดูดไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่าถูกไหมครับ
ใช่ครับ พ่อเลี้ยงเจถามดีครับ มันไม่ได้ตกที่หาดใหญ่นะพ่อเลี้ยง
ครับ
มันตกบนเขาอ่ะ
ครับ
พ่อเลี้ยงเจวันนี้อาจจะดูว่ามันปล่อยๆแต่เขาเนี่ยมันมาแล้วอ่ะดังนั้นไม่มีใครไม่มีใครการันตีเรื่องนี้แล้วถ้าเกิดน้ำมันไม่ลดยังไงมันเหนื่อยมากพ่อเลี้ยงเจมันยากไปหมดอ่ะมันไม่มีทางนั่นหลักการคือต้องให้น้ำลดเร็วที่สุด
ครับ
เจออะไรขวางปล่อยออกไปปล่อยไว้เร็วที่สุดเพื่อจะทำให้น้ำลดแล้วเราเคลื่อนที่เข้าไปช่วยได้นี่คือหลักการที่เป็นสากลของทั่วโลกครับพ่อเลี้ยงเจครับ
สิ่งที่เร่งด่วนที่สุดที่ควรจะทำคืออะไรครับในภาวะนี้ครับ
หกข้อที่ต้องทำมันสำคัญที่สุดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะครับข้อที่หนึ่งก็คือศูนย์บัญชาการสูงสุดเพียงแห่งเดียวเท่านั้นเพราะที่ผ่านมานี่สับสนมากไม่รู้จะต้องไปอยู่ที่ไหนประสานอะไรกับใครผมเสนอแนะต้องเป็นค่ายเสนาณรงค์กองบัญชาการกองทัพภาคที่สี่ซึ่งตอนนี้เป็นอย่างนั้นแล้วอันนี้โอเคครับเพราะว่าศูนย์เนี่ยมีทั้งยุทโธปกรณ์ที่ดูแลทั้งบกเรืออากาศและเป็นพื้นที่ที่สนธิกำลังของหน่วยกู้ภัยได้รวมทั้งเป็นที่พักพิงเป็นศูนย์รวมนะครับของหมอพยาบาลซึ่งอยู่ติดกับโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์ด้วยนั่นข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองถ้าเกิดจำกรณีผู้ว่าหมูป่าได้ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นั่นคือโฆษกเสียงเดียวคนเดียววันนี้ไม่รู้ใครพูดเละเทะไปหมดเลยครับพ่อเลี้ยงเจประชาชนจะฟังที่ไหนดังนั้นต้องมีโฆษกตัวจริงคนเดียวเท่านั้น และต้องเป็นคนที่ชาวบ้านเขาเชื่อถือและมีความรู้แถลงข่าวทุกสามชั่วโมงหกชั่วโมงแบบนี้แหละครับจะช่วยให้วิกฤตที่มันหนักหนาเนี่ยมันเบาบางลงได้กระจายข่าวที่ถูกต้องเพียงหนึ่งเดียวนั่นข้อที่สองวันนี้ยังไม่ได้ทำเลย ข้อที่สามวันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับหน่วยกู้ภัยเสี่ยงต่อการเสียชีวิตเยอะเพื่อนผมเนี่ยเรือคว่ำ คนหลุดจากมือไปเลยสองคน เรือคว่ำอีกแล้ว เด็กตัวน้อยหลุดออกไป มันไม่มีการกำหนดเลยว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่สีแดงลึกมากเชี่ยวมากห้ามเข้าเด็ดขาด ที่จริงดาวเทียมของจิสด้ารู้ระบุว่าสีแดงไม่ได้เด็ดขาด สีส้มรถใหญ่เข้าได้เรือประเภทไหนเข้าได้ สีเหลืองรถเล็กเข้าได้แต่ต้องระมัดระวังสีเขียวเป็นสั้นเป็นเส้นทางสัญจรปกติตรงนี้ต้องประกาศเลยครับพ่อเลี้ยงเจ แต่วันนี้ไม่มีเพราะงั้นนี่คือ เสี่ยงดวงกันไปการกู้ภัยอาจจะสร้างความสูญเสียซ้ำซ้อนได้ข้อที่สี่สำคัญเช่นเดียวกันพ่อเลี้ยงเจผมมีญาติ แท้ๆอยู่ที่หาดใหญ่มีหลานเรียนหมออยู่มอวันนี้ออกจากพื้นที่ไม่ได้วันนี้ขาดไฟฟ้าตายอย่างเดียวเครื่องปั่นไฟฟ้าไม่ว่าจากไหนภาคใต้มีเยอะต้องระดมเข้าพื้นที่แล้วครับเพราะการปั่นไฟฟ้าเนี่ยทำให้เราสามารถตั้งเสาสัญญาณมือถือได้นะครับมีการชาร์จแบตให้ชาวบ้านได้และน้ำต้องการมากต้องมีศูนย์รวมในการที่เราจะไปรับบริจาคน้ำตรงนี้ต้องฟื้นสาธารณูปโภคให้รวดเร็วนั่นคือข้อที่สี่ข้อที่ห้าพ่อเลี้ยงเจ วันนี้เห็นไหมกู้ภัยนี่ร้องไห้ คนเราไปที่งานกันพ่อเลี้ยงเจเราเห็นกู้ภัยมาช่วยกัน คือทำอะไรไม่ได้เพราะไม่รู้ตำแหน่งไม่รู้พิกัด และ เราต้องแยกแยะตามมาตรฐานสากลตามลำดับเด็กผู้สูงอายุผู้พิการสตรีมีครรภ์ผู้เจ็บป่วยตรงนี้ต้องรีบแยกแยะ ไม่ฉะนั้นแล้วจะสายเกินไปและสุดท้ายหกซึ่งดูเหมือนว่ากำลังจะทำก็คือ หมอ ทีมหมอพยาบาลต้องลงพื้นที่แล้วครับพ่อเลี้ยงเจ และต้องเป็นหมอพยาบาลที่ถูกฝึกเรื่องฉุกเฉินนะเพราะวันนี้ไม่ใช่ไปรับเอาออกมาแล้วไปโรงพยาบาลเผลอๆเสียชีวิตก่อนหมอพยาบาลที่ถูกฝึกมาการแพทย์ฉุกเฉินต้องไปด้วยไปดูแลตรงนั้นอาจจะไม่ต้องออกมาก็ได้ดูแลตรงนั้น ถึงจะช่วยชีวิตคนหาดใหญ่ให้พ้นวิกฤต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นี่หกข้อต้องทำเดี๋ยวนี้เลยครับพ่อเลี้ยงครับขอบคุณมากครับพ่อเลี้ยงครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ ได้ครับพี่เอสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ